มาแล้วมาแล้ว มีอย่างเนาะบัดนี้เนาะ
ต้นละ15,000เอาไปทำฟืนครับ คุณได้ไหมครับวัน
ฮัลโหลสวัสดีครับ เห็นยังลุง
ตัดพื้น
ตัดพื้น
ครับ
ห้วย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 
ต้นเท่าไหร่หัน
ต้นเท่าไหร่นี่มันบ่แม่นมันสิคืนอยู่บ่ล่ะ
ต้นละหมื่นครับบ่คืนครับ
ฮะ
บ่คืนครับ
ต้นมะขามเมกนี่นะ
ครับ ดังไผ่ลุกเลยนะครับ
หืม
ดังไผ่ลุกเลยนะ
โอ้เจ้าเมียตุทีแต่เจ้าของเพิ่นสิบ่ให้บ่
บ่ให้ครับอนุญาตแล้ว
บ่
ดอกกุหลาบหนูล่ะ
เด้ครับผมเอาออกไว้ให้แล้วครับ
ครับกุหลาบ
กุหลาบหนูอยู่ไหน
นั่นไงเอาออกให้แล้วนะ
กุหลาบไร้หนามแล้วครับ
นี่กุหลาบมีหนามอยู่ แต่ไม่เป็นไรกุหลาบต้นนี้เอาไว้นี่ก็ได้ค่ะ
เจ้าของเขามาแล้วครับ
ว่าเอาไว้แต่ลูกศิษย์จะหั่นประมาณไหนคะ ตัดประมาณไหน
ตัดลอง
อ๋อโอเค ที่เหลือก็เอาไว้ให้กุหลาบ
เอาติดต่อไว้นะครับเนาะ
จะเอาไว้ให้กุหลาบ
หรือว่าเอาไว้ที่นี่ก็ได้เลยครับนี่
จ้ะได้
เพราะว่าให้มันลามขึ้นนะครับกุหลาบจะลามขึ้น
ซื้อต้นอันนี้หมื่นกว่านี่นะมาให้
ครับ
ต้น
ที่ทำพื้นครับ
อ๋อซื้อมาให้เจ้าเห็ดฟืน
ครับ
บอกเจ้าของเพิ่นเลยบ่ล่ะ
บอกแล้วครับ
โอ้ยหนอจังให้เห็นเนาะขอในเด้อจักสองสามดนเด้อเอามือให้ยายแอมดังไฟอะนะ
ครับครับ
ตกใจ
ทำกุหลาบเหรอ ต้มทำน้ำชา
นี่ก็ต้นเขาภาษาไทยก็เป็นต้นอย่างเหรอลุงสีต้นขะเม็กบ่
ครับ
ต้นสะเม็ก ก็เพิ่นปลูกไว้กินกับก้อยกับลาบกับป่นเฮ้อหนึ่งอ๋อไปเห็ดฟืน
ครับ
ฟืนต้มน้ำฮ้อนนั่นสงกาแฟนะ
ครับ
โอ้ยต้นละหมื่นเนาะ
ซ่อนที่ยังซ่อนอย่างนี้ซ่อน
ซ่อนกินอันนั้นอ๋อลุงสีสิจงไว้เม็ดนึงแมันบ่ครับ
ครับไว้ให้กุหลาบต้นปลูกกุหลาบ
อ๋อแล้วจึงเอากุหลาบนี่เนาะขึ้นมาเนาะ
มันเป็นเครือมันจะขึ้นเลยครับกุหลาบเครือคือตัวมันเป็นเครือแล้ว
ครับ ตีนมันก็มีเนี่ยมันป่งออกมาเด้อ
ฮะ
ตีนป่งออกมาเนี่ย
เออพอดีเลยเบิร์ดดิ
โอ้ได้แค่นี้
ได้ครับ
ต้นละหมื่น <laughs> แค่นี้
เนี่ยพี่นะ พี่นะ
บ่ขาดทุนหรอกครับมาเบิ้งมาเบิ้ง
ทุนครับมันกำลังป่ง
กำลังป่งนะครับนี่
พอดีเหมาะเลย
10,000นี่ได้แค่นี้แหละครับ
ใช่มันกำลังขึ้นมา
ครับตอนนี้มันตายแล้วเดี๋ยวนี้ฮะ
จ้า
เปรียบต่อไม้ที่ ตายแล้ว
มันขึ้นแต่ตรงโคนก็แปลกนะ แต่ว่าไอ้ตรงต้นเนี่ยตายแล้ว
ครับ
อ๋อ
รากมันชุ่มชื้นครับ
คือรากมันยังไม่ตายใช่ไหมลุงศรี
ครับ
งั้นแสดงว่าข้างล่างมันก็ไม่ขึ้นมันก็ไม่โตแล้วใช่ไหม
ครับ
รากอีกส่วนหนึ่งมันยังบ่ตายเลยพี่นามากับ
มันเหมาะคุณสมบัติเหมาะสำหรับทำฟืน
นาเดียทำไรลูกไปช่วยลุงศรีไป
คือฟ้าลิขิตมาแล้วว่าต้นนี้ทำฟืน
ไม่ไผ่ทำกับข้าวอย่าให้ดูอาชีพอย่าลืมให้ดูอาชีพเด้อ ยังอร่อย
มาชิมแล้วเป็นยังไงลูก
ครับ
เข้มเข้มบ่ ลงมาละ
ก็หาให้เขากินเนาะ
เนี่ยนะครับนะ เราจะปล่อยไว้แค่นี้นะครับนะ แล้วก็จะ
กุหลาบขึ้น
เอากุหลาบขึ้นไปเนาะดูสิ
โอ้ยนั่นเนาะ
เดี๋ยวกุหลาบต้นนั้นก็ กุหลาบต้นนี้ นะครับนะ ไปใส่อีกครับเนี่ย
ต้นนี้
20,000 ปาดโปดปีดปาด สิไหวบ่ ต้นใหญ่เนาะสมต้น20,000อยู่เนาะครับ โอ้ ต้นนี้ก็ตัดตีลุงสี
ครับ
โอ้ เดี๋ยวเพิ่งเอาลงหาม เพิ่งเอาลงอันนั้นนะ มันสิแกว่ง ตัด
ทิ่มเอา
จะสั่งห่ออยู่นั่นน่ะเนี่ย
สีบาซ่อนก็กำลังเก็บสังกะสีออกนะครับ เพื่อ ตัดต้นขเม็กต้นนี้นะครับ เพราะว่า น่าจะเป็นฟืนลงสีเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้รับอนุมัติ ต้นนี้ก็ตัดนะครับ
นาเดียมานี่มา เดี๋ยวเดี๋ยว อย่าไปไกลทางเดียวได้ ออกมาเลย นาเดียมาให้กำลังใจช่างเดี่ยวนะ
นาเดียเอ้ย เริ่มอ้าออกไปเลยนะนาเดียเอ้ย
เข้าบ้านแล้วเข้าบ้านแล้ว สั้นสั้น เออนาเดียเนาะ
มันมีนิทาน ซองเที่ยวนะหักแพงกันให้ได้ ตกยามแรงมาเลย เอาลงมาจ้างไปเรื่อยไหม
อืม
อยู่รวมกันมาเป็น10-20 ปี สองเสี่ยวก็คุยกันแล้วไปเสี่ยวไป สองเฮาละ เรื่อยไหม มือแรกมือสองมือสามมาเริ่มเมื่อยเริ่มร้อยแล้วบัดนี้ จมสิเดียวแล้วบัดนี้ฮะ
มานี่มาเร็ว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 
แห้งกูกินแห้ง
เร็ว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 
กูดึงมามึงดึงไปเขาว่า
นนนน นี่นี่นี่ นี่ เร็ว พาน้องมาเร็ว
มีบ่ เอาดึงดึง อย่าโอ้เอ้นะซ่อน ฮะ บ่ปลดตัวนั้นก่อนบ่ครับลองเบิ่ง
บ่ปลดก็ได้เพราะว่าดึงหัว
อ๋อตัวนี้ไหมตัวนี้ไหม
เอาลงบ่ตัวนี้แหละบ่ให้บ่ปลด เพราะว่าผมทิ้งให้ตัวนี้ขึ้นไปให้มันง่ายทุก
อ๋อครับ
เอา หนึ่งสอง
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ให้บอกหาให้บอกเนื้อคักแท้
ต้องมีคนดึงนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวดึงมาพี่ดึงพี่
หนึ่งหก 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 หนึ่งหก
กระยาดอกมันบิดมานี่
หมดแล้ว
ปั๊มโอ้ย สวยงาม
ใช่กระซักมือคอยอยู่พี่ กระซักมือคอยอยู่
ข่อยยัดมือข่อยลุกข่อยก็เอามือเจ้าแล้วเป็นปุ่มเนาะ
จะล็อกนิ้ว จะล็อก
นิ้วจะล็อกบ่
จงมีไว้มาจงผักปิ้ง
ครับ ก็ เสร็จเรียบร้อยลงไปแล้ว ต้นที่สองนะครับก็ ทำการตัดไปให้ลูกสีทำฟืนนะครับ แล้วก็ต้นนั้นก็เอาไว้ครึ่งหนึ่งตัวนี้ก็จะตัดตอมันทิ้ง น้องสี เดี๋ยวค่อยหาเลื่อยเครื่องมาตัดเนาะต่อมันนี่น้องสีเนาะ มันเอาขึ้นมาได้ แล้วก็ ขึ้นยากแล้วก็ ตัดฝั่งต่อเลยเนาะ ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกการติดตามสวัสดีครับ